สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยู่ในปันปัน Channel นะครับ ก็วันนี้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือมีปัญหา ก็คือไฟตกบ่อยมากครับที่บ้านช่วงนี้ อาทิตย์หนึ่งนี้ตกประมาณทีสองทีนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าวันนี้ก็คือไฟตกครับ ตอนนี้เครื่องเปิดไม่ติดอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นยังไงครับผม อ่ะตอนนี้ผมย้ายการ์ดตัวนี้มาก็คือ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับผม จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ มาไว้ด้วยกัน โอเค แล้วก็เมื่อเช้านี้ไฟตกครับ ในช่วง ช่วง ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไฟตกบ่อยมากเลยครับผม ไฟหมู่บ้านเนาะ ไฟบ้านที่ ไฟทั้งหมดแหละ อ่ะ ไม่รู้ว่าเรียกไฟอะไร ก็คือมันจะมีอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ที่มันจะมีวันหนึ่งอ่ะ ที่ตกประมาณทีสองทีนะครับผม อืม แล้วก็วันนี้ครับ เมื่อเช้านี้ประมาณ ประมาณสัก หกโมงนะครับ ประมาณหกโมงนี่ไฟตกครับ ดับตอนนี้เปิดไม่ติดนะครับผม แล้วก็ มันมีปัญหาหลายอย่างนะครับ นี่ก็จะมีปลั๊กไฟหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็จะมีพัดลมเป่าให้เขาด้วย ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกัน โอเค เสียบเรียบร้อย ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ปัญหาตอนนี้ครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวผมลองกดสวิตช์เปิดดู นี่นะ ถ่ายเห็นไหม ไม่ติดเลย อ๋อ ลืมเปิดสวิตช์ เงียบ จากทางด้านนู้นนะครับ อ่า เราลอง ลองแก้ไขวิธีอื่นก่อนเนาะ อ่า โอเค เราย้ายจากปลั๊กตรงนู้นไปเสียบตรงอื่นนะครับ โอเค ผมก็คือกลับไปเสียบรูเดิมหรือว่าเสาเดิมของเขา <coughs> ของเขาครับ ขออภัยครับ เดี๋ยวเรามาลองดู รอดหรือว่าน็อก ลืมเปิดสวิตช์อีกแล้ว โอเค มาแล้ว ดับ ถ้าเกิดอาการอย่างนี้นะครับ ก็คือ จะเป็นตอนหลังจากที่ไฟตกหรือว่าไฟดับนะครับผม ที่อยู่ๆเครื่องมันไฟไฟมันดับ มันตก มันจะดับกระทันหันนะครับ อาการแบบนี้ให้รอประมาณห้านาทีนะครับผม ก็คือปิด ปิดสวิตช์ตัว power นะครับผม หรือไม่ก็รอสักพักหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูต่อ อ่ะโอเค เปิดสวิตช์ใหม่ ดับไหม ไม่ดับแล้วนะครับ หายละ อ่ะโอเค ติดแล้วครับ นี่ อาการนี้นะครับผม จะเกิดจากว่าเวลาไฟตกหรือว่าไฟดับนะครับผมที่มันเราไม่ได้เกิดจากการปิดเครื่องนะครับ วิธีแก้นะครับผม ก็คือรอไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับ ให้ถอดปลั๊กไฟออกนะครับผม อ่า หรือว่าเราก็ปิดตัว power นะครับ ด้านหลัง power เนาะ อ่า รอประมาณห้านาทีเดี๋ยวมันก็ใช้ได้ครับผม แต่ว่าอาการเนี่ยคือ ไม่อยากให้เป็นเลยครับ แต่ไฟที่บ้านเนี่ยมันจะตกบ่อยมาก ดับบ่อยมากครับผม อืม โอเคครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกตรงนี้นิดนึง อ่า การ์ดจอนะครับผม มันจะมีที่แบบว่า อ่า ใบพัดหมุนอัตโนมัตินะครับ ก็เหมือนกับตัวนี้นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สาม ใบพัดสามใบตัวเนี้ย ก็คือ มันจะหมุนอัตโนมัติเมื่อ เมื่อเกิดความร้อนนะครับ แต่เราตั้งได้นะ อ่า เดี๋ยวจะตกใจเพราะว่าตอนผมซื้อมาใหม่ๆ ผมก็ตกใจว่า เอ้ย ไฟเข้าแต่ใบพัดไม่หมุน เพราะว่าผมเคยซื้อมาแต่ส่วนใหญ่ใบพัดเสียบ เสียบเครื่องมาเปิดมาติดเลยนะครับ แบบนั้น เห็นไหม อ่า แต่จะมีรุ่นที่พวกประเภทใบพัดออโต้นะครับผม ก็คือว่าถ้าเกิดความร้อนเดี๋ยวคือเดี๋ยวเขาจะหมุนของเขาเองครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะหยุดอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะ โอเค เดี๋ยวเราเปิด อ่า โปรแกรม NiceHash นะครับ ผมใช้แต่ NiceHash เนาะ อ่า เรามีอุปกรณ์เหลือๆก็ใช้ได้เลยนะครับผม อย่างพวกสมาร์ททีวีนะครับผม หรือว่าทีวีที่สามารถต่อ อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับผม หรือ อ่า ไม่ ไม่ใช่แค่ เอช ดี เอ็ม ไอ ดิ ไอสายสีน้ำเงินก็ต่อได้นะครับ ของผมเนี่ย ต่อได้สองอย่างเนาะ เครื่องเนี้ย อ่า ก็คือเราใช้เขามาเป็นหน้าจอเลยนะครับผม เราก็ไม่ต้องซื้อหน้าจอเพิ่มนะครับ เราก็ซื้อแค่พวกอุปกรณ์พวกแผง นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับผม คลิป คลิปไว้ให้ดูแล้วนะ คลิปสอนประกอบคอมนะครับ ประกอบ rig เนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปย้อนดูในช่องได้นะครับผม หรือว่ามันจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ อ่า โอเค เปิดโปรแกรมเสร็จแล้วเรากดเล่นเลยครับ อ่า กดขุด มันก็ขุดแล้วครับ ทำงานละ แค่นี้เองครับผม ก็ที่เขาบอกว่า เอ่อ เสียบปลั๊กแล้วได้เงินนะครับผม แต่ว่าก็คือมันก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับผม ข้อเสียก็เยอะมากเลยละครับ ที่ถ้าเกิดจะทำเนาะ ไม่ใช่ว่าจะทำแล้วจะได้เงินอย่างเดียว เราก็ต้องแก้ไขปัญหาของพวกมันเบื้องต้นไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่พัดลมนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ อ่า เราต้องมาปรับจูน overclock นะครับผม เพื่อให้การ์ดจอมันทำงานได้ดีขึ้น ขุดได้ดีขึ้น ตั้งค่าพัดลมได้ครับ นี่ ผมจะตั้งค่าของผมพัดลมไว้แค่ สี่สิบห้า นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้เป่า เป่ามาแล้วก็เขามี เอ่อ ใบพัดของเขาดูดลมอีกสองใบนะครับ สีขาวเห็นไหม อ่า สองตัวนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้ บิทคอยน์อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นนะครับผมจะขุดได้ สองตัวนะครับผม จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดกิกนะครับ จะได้วันละ หกสิบ บาทถึง หกสิบเอ็ด บาทครับผม แต่ว่าถ้าเกิดบิทคอยน์กลับมาเป็นปกตินะครับ อยู่ที่ ถ้ามันมันขึ้นไปประมาณล้านสี่นะครับ ก็จะขุดได้ประมาณ หกสิบแปด บาทครับผม ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งบิทคอยน์ราคาสูงขึ้น ก็ยิ่งขุดได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าบิทคอยน์ลง มันก็ราคามันก็ลงตามตามด้วยนะครับ ต้องทำใจให้ได้นะครับ คลิปในวันนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ แค่มาบอกว่าวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็ส่วนใหญ่ช่องที่สอนหรือว่าช่องที่ขุดน่ะเขามีเยอะแล้วนะครับผม แต่ว่าไอช่องที่ส่วนใหญ่ที่เป็นแก้ปัญหาน่ะมีน้อยผมก็เลยทำเป็นแนวนี้มากกว่านะครับ เป็นแบบว่าประมาณแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปแล้วกัน แก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่าเพราะสอนรีวิวสอนประกอบคอมน่ะมีเยอะละโอเคเดี๋ยวเรามาแก้ไขปัญหากันดีกว่า ก็อย่างอย่างที่เจอในวันนี้เนาะก็ไฟบ้านนะครับ มันจะตก แต่ว่าผมเคยคุยโทรศัพท์กับอ่า คนที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับเขาเคยโทรมาขอคำปรึกษาเนาะ เขาบอกว่าที่กรุงเทพอะไฟไม่เคยตกเลยอ่าโอเค อันนี้ผมไม่รู้เนาะแต่ว่าสำหรับแถวต่างจังหวัดเนี่ยไฟมันตกบ่อยมากครับ ก็คือเนี่ยอย่างเมื่อเช้าเลยที่เกิดปัญหานี่แหละครับผมก็ให้ถอดปลั๊กนะครับผมถอดปลั๊กเลย ถอดปลั๊กทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับผมอย่าลืมปิดไอตัว power ด้วยนะครับผมจะมีสวิตช์อยู่ด้านข้างเนาะปิด power นะครับแล้วก็กดเปิดใหม่นะครับมันก็จะใช้ได้ปกตินะครับผมแล้วก็จะมีไฟตกไฟกระชากแนะนำนะครับถ้าถ้าช่วงฝนตกนะครับฝนตกหรือว่า มีพายุมีอะไรเงี้ยอย่าไปเปิดเลยครับปิดปิดคอมทันทีเลยนะครับผมอ่าให้ฝนตกก็ให้ฝนหยุดตกก่อนค่อยเปิดต่อนะครับเพราะว่าเวลาไฟตกอ่ะมันจะทำให้เอ่อไฟเกิดไฟกระชากมันจะทำให้เอ่ออาจจะการ์ดจอพังแบตบอร์ดบอร์ดพัง power supply พังได้นะครับผมอ่าให้ปิดดีกว่าเนาะเวลาฝนตก แต่ถ้าเกิดอ่าปกตินี่ก็ขุดไปเลยครับเปิดทั้งวันทั้งคืนได้เลยไม่เป็นไร ให้คอยหมั่นเช็ค เช็คอุณหภูมิของเครื่องนะครับผมเห็นไหมจะมีอุณหภูมิให้ดูห้า ห้าสิบเจ็ด ห้า หกสิบองศานะครับตรงนี้ให้ดูถ้าอุณหภูมิไม่ร้อนมากก็เขาเปิดไปครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันร้อนมากๆก็ใช้พัดลมช่วยสักหน่อยครับเป่าอากาศหรือว่าดันอากาศออกไปหน่อยให้มันระบายให้เร็วที่สุดนะครับผม อุณหภูมิผมเคยเห็นจากผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคนที่เขาขุดมาก่อนแล้วก็คือแปดสิบเก้าองศา แปดสิบถึงเก้าสิบองศามันก็ทนได้นะครับไม่เป็นอะไรแต่เราก็อย่าพยายามดันไฟให้มันเยอะขนาดนั้นละกันครับ อ่าตัวนี้เราสามารถปรับได้นะครับก็คือเราสามารถปรับได้ถ้าเกิดว่ามันร้อนมากก็ลดลดแรงขุดมันลงมาหน่อยอ่าให้การ์ดมันทำงานสมบูรณ์แบบให้มันเย็นๆดีกว่าเพราะว่าใช้งานมันหนักๆก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีเสื่อมตามสภาพนะครับอย่าไปใช้งานมันหนักมากนะครับเอาเป็นขุดไปแบบสบายๆชิวๆใช้งานได้ยาวๆดีกว่าครับผม ก็ตั้งแต่ขุดมามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของไฟฟ้านี่แหละครับ ไฟตกไฟกระชากเนี่ย power supply เนี่ยผมเปลี่ยนมาแล้วสองลูกนะครับผม เพราะว่าโหลดไฟเกิน กับ power supply มันไม่ไหวนะครับผมต้องดูมาดูเรื่องนี้อีกทีหนึ่งก็แนะนำถ้ามีงบก็ให้ซื้อเป็น power supply ที่เป็นใช้ขุดโดยตรงเลยนะครับผม แต่ว่าถ้างบน้อยก็เอาแค่พอใช้ แต่ขอไอ้พวกอุปกรณ์ไฟหรือว่าสายไฟให้มันดูแน่นหนาหรือว่าเกรด A ขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อสายมาเกรด A นะครับผม ผมเคยใช้สายธรรมดาที่มันแถมมากับเครื่องแล้วครับ ปรากฏว่ามันไหม้ครับ แล้วก็ทำให้เสีย power supply ไปอีกหนึ่งลูก ในคลิปนี้คลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำรีวิวให้ดูไปแล้วนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ ตอนนี้ก็คือเส้นละประมาณ แปดสิบ หรือว่าร้อยกว่าบาทนะผมจำไม่ได้ละ อ่า เป็นสายที่ต่อจากเพิ่มจาก power supply นะครับผม เน้นขอขอย้ำเลยนะครับ ผมให้ให้ใช้สายเป็นเกรด A นะครับผมหรือว่าสายอย่างดีไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสายพวกของแถมอ่ะมันจะไหม้มันจะช็อตได้ครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับวิธีลง driver การ์ดจอนะครับผมผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับผมไปย้อนดูได้ผมเห็นคอมเมนต์มาเนาะอ่าแล้วก็การ์ดจอต่างค่ายก็คือค่ายเขียวกับค่ายแดงนะครับ สามารถขุดด้วยกันได้นะครับผมก็แค่ลง driver แต่ว่าสายของค่ายแดงนะครับ ผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมันเลย ก็ผมเล่นในค่ายเขียวก็คือ NVIDIA นะครับผมก็จะสอนได้แค่ NVIDIA นะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวค่ายแดงผมไม่ได้มีการ์ดจอมาเนาะมันก็เลยสอนไม่ได้นะครับผม วิธีประกอบคอมวิธีประกอบ rig ก็คือ ทำไว้ให้แล้วนะครับผมลองไปหาดูได้ แล้วการลง Windows นะครับผมก็คือ Windows Windows สิบ นะครับผม Windows ก็คืออ่าถ้าเพื่อนๆลงเป็นก็ลงลงใช้ได้เลยครับปกติแต่ถ้าลงไม่ได้ก็คือให้ร้านลงมาให้ก็ได้ หรือว่าคอมเก่านะครับผมที่มี Windows ลง Windows อยู่แล้วเราก็แค่ถอดฮาร์ดดิสก์ของเขามาเสียบเท่านั้นเองก็ใช้ได้แล้วครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ